ว้าว ไปหาเห็ดกัน
โอ้โอยนานๆใจมันเริ่มท้อ จะทำอย่างไรให้เธอหันมอง คนรอตรงนี้ใจมันรำร้อง อ้อนวอนต้องการแต่เธอ คอยภาวนาให้เธอคิดถึงอานิดสักครั้งแค่เพียงนิดหนึ่ง
ไม่ใช่
ให้ฉันได้ไหมขอเพียงสักครึ่งหนึ่ง
ลูกแพ้ไม่โอเดีย นี่นะครับได้เห็นมาคนละ
ที่เหลือสุดแล้วแต่เธอ
นิดนึง น่าจะประมาณ
ถึงในบางทีฉันอาจจะ
ลิตรสองลิตร
ท้อ
วิวนะครับ
แต่ยังจะรอฉันพอสู้ไหว
นี่คือวิวนะครับ เส้นทางไปเก็บเห็ดถอบนะครับ
ยังคงมีหวังถึงมันแสนไกล อย่างไรแม้ในสักวัน
นี่ไม่ได้ใส่สู้ไม่ได้ใส่โซ่อะไรเลยนะครับ
เธอคงจะพ
ดูนะครับเว้ย
บพบเจอใคร
ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี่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 มาแล้วครับ
คนที่เธอก็ถูกใจ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
แต่ถึงตอนนั้นฉันคงเข้าใจ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห ว่าแต่เหี่ยวเว้ย
บางทีอาจน้อยไป แต่เวลานี้ ขอรอ เรื่อยไป ยังไม่มีกำหนดกัน นานเท่าใด ตัวฉันเองไม่แน่ใจ
อันนี้คือเห็ดถอบนะครับ
เพียงแค่ตอนนี้
ส่วนอันนี้คือ
ยังไม่ได้รักใคร